เป็นเรื่องแล้วครับ เอ้ย หูจะเล่าข่าวนี้แหละ ผมเชื่อว่าทุกคนก็มีนะครับ อันนี้ใครที่มียาดมหงส์ไทยสูตรสองอยู่ในมือ เช็คด่วนเลยครับ ฟังให้จบนะครับคลิปนี้เพราะว่าเรื่องนี้อย.ออกมาเตือนด้วยตัวเอง ปิดฝาก่อน เดี๋ยวเผลอดมอีก ล่าสุดสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ที่เรารู้จักกันออกมาประกาศอย่างเป็นทางการว่าตรวจพบยาดมสมุนไพรตราหงส์ไทยสูตรสองก็คือถ้าเป็นสูตรสองก็คือกระปุกสีเขียว ยาดมหงส์ไทยเนี่ยจะมีหลายสูตรเลยมีสูตรสีขาว สีเขียว สีเหลืองใช่ไหมครับสูตรสองนี่คือสีเขียวนะครับเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่ไม่ผ่านมาตรฐาน หลังผลตรวจจากกรมวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ พบมีการปนเปื้อนของเชื้อจุลินทรีย์หลายชนิด เกินค่ามาตรฐานที่กฎหมายกำหนด โดยตัวอย่างที่ตรวจมานั้น ถูกเก็บจากสถานีตำรวจภูธรกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นรุ่นการผลิต ศูนย์ศูนย์สามสามสอง วันที่ผลิต เก้า ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ ครับ เป็นผลวิเคราะห์ออกมาชัดพบทั้งเชื้อแบคทีเรีย ยีสต์ ลา รวมถึง Clostridium เอส พี พี ซึ่งเป็นกลุ่มเชื้อที่หากเข้าสู่ร่างกายอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพได้อย.ย้ำชัดว่าการผลิตสมุนไพรที่ไม่ผ่านมาตรฐาน ถือเป็นการฝ่าฝืนพรบผลิตภัณฑ์สมุนไพรพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาตรา ห้าสิบแปด วงเล็บ สอง ผู้ผลิตอาจมีโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือปรับไม่เกิน สองแสน บาท ส่วนผู้จำหน่ายที่นำสินค้าออกขายก็จะมีโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือน หรือปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท หรือทั้งสองอย่าง ก็ใช้คำว่าระหว่างนี้ใครที่เป็นผู้จำหน่ายยังไงก็อาจจะต้องหยุดก่อน แล้วก็รอการตรวจสอบอัปเดตที่ชัดเจนจากอย.อีกที แล้วก็ใครที่เป็นผู้ผลิตพวกยาดมสมุนไพรยังไงก็ตรวจเช็คของตัวเองให้ดีก่อนนะครับ เพื่อจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์นี้ ตอนนี้ทางอย.ก็ระบุว่าอยู่ระหว่างดำเนินการตามกฎหมายในกับผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ และขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการซื้อ หรือใช้งานผลิตภัณฑ์ในช่วงนี้ทันที ก็ใช้คำว่าหลีกเลี่ยงไปก่อนนะครับ เพราะหลายคนยังใช้ยาดมที่เป็นของติดตัวอยู่แล้วเนี่ย แต่คงไม่มีใครคิดว่าไอ้ที่เราดมอยู่ทุกวันจะมีเชื้อปนเปื้อนเองนะครับ เรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นที่พูดถึงในโลกโซเชียลเลยนะครับ ทั้งฝั่งคนที่ใช้อยู่เป็นประจำ แล้วก็คนที่เริ่มไม่มั่นใจว่าของตัวเองเนี่ยตอนเนี้ยที่ถืออยู่ในมือปลอดภัยแล้วหรือยังนะครับ ผมเจเจอรี่สายเอ็นจะคอยสรุปประเด็นร้อน ประเด็นเด็ด ประเด็นดราม่าบนโลกสังคมออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันและเอามาเล่ากันแบบชิลๆสนุกสนานนะครับ ก็ใครที่มียาดมสูตรต่างๆยังไงก็เอามาแปะในคอมเมนต์ได้ว่าใครดมสูตรไหนเผื่อเป็นการป้ายยาเพราะว่าเอาจริงๆแทบจะเป็นไอเทมที่ขาดไม่ได้ไปแล้วนะครับ ยังไงฝากกดติดตามกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ